พระอธิการธรรมกิจเทวธรรมโม เจ้าวาดวัดอรุณรังสี พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงทุกรูปเรียนท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ บัดนี้ได้เวลาในการที่จะได้ประกอบพิธีทางศาสนา ในงานฌาปนกิจศพพระราชทานเพลิงศพของคุณแม่อรทัยสายโยธา ที่วัดอรุณรังสีในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ วันนี้เชิญทางเจ้าภาพนะครับได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาข้างที่นั่งอาสน์ศาสนา ส่วนการมอบเงินสนับสนุนเป็นทุนการศึกษานั้นนะครับ ก็จะได้มอบ
น้อมจิต น้อมใจ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินา สักการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกราบ ลักขณทายะจะศีลานิหาสุงลักข
เรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปันนรโสยถามณิโชติระโส
ปิติโย วิวัช
เววะ
ปะมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลาคันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ติ ภาวันตุเต
ไตรประสงค์เดินตามหลังท่านเลยครับเชิญครับ ถูกเมืองใหม่ ท่านที่แปด คุณขันเพชรคำโพ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นาอุดมอำเภอนิคมคำสร้อย ท่านที่เก้าท่าน สำเริงดาวเศษ ข้าราชการบำนาญท่านที่สิบ ท่านอาจารย์จักรินทร์ท่องแผ้ว ข้าราชการบำนาญอดีตเกษตรอำเภอเมืองมุกดาหารสิบท่านขึ้นประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่ง วางผ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเคารพศพและจะเชิญท่านได้ลงมานั่งที่รับรองนะครับ
วางเลยครับผม ครับวางเลยครับ
ครับวางต่อๆได้เลยครับวางทับผ้าถูกต้องครับ
ให้ยืนรอทางโน้นนะครับ
เสร็จแล้วชุดแรกนี้รบกวนลงกับที่นั่งรับรองครับขอบคุณครับ ลงซ้ายขวาได้หมดเลยครับ ครับวางต่อๆวางทับกันก็ได้นะครับวางทับผ้า ครับผม
ครับ ท่านที่สามท่านสอบต ชัยชนะนะครับ ชัยชนะศรีแสนยงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซง ชัยนรงค์แสงพันธ์ผู้อำนวยการผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองมุกดาหาร
ครับครับวางได้เลยครับ
ท่านที่หก ท่านสทอนิวัฒน์อินทิรัตน์สทออยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารเขต สอง ท่านที่เจ็ดท่านสทกำพลศรีมณีพันธ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารเขตสอง ท่านที่แปด คุณราเชนโภคสวัสดิ์
เสร็จแล้วกลับที่นั่งเลยครับคุณยายครับขอบคุณครับ
ข้าราชการบำนาญ เทศบาลเมืองมุกดาหารแปดท่านขึ้นประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่สองขอเรียนเชิญครับ
โยมไปไหล
สิบสองท่านด้วยกันนะครับท่านทอดผ้าวางผ้าเสร็จแล้วยืนรอพระ ในการพิจารณาผ้าบังสุกุลผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์สี่รูปนะครับ
วางผ้าเสร็จแล้วยืนรอด้านข้างนะครับ เพื่อรอพระคุณเจ้าพิจารณา รับได้เลยครับ ผ้าเสร็จแล้วยืนรอซ้ายขวานะครับ รอพระคุณเจ้าพิจารณา
อานิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโคสัพเพสัตตามรันติจามาริสุจามาริสเลตาเทวหังมาริสามินาติเมตาสังสโย
ในการพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดพิเศษนั้นนะครับขอกราบนิมนต์ ท่านพระอธิการธรรมกิจเทวธรรมโมหลวงปู่ธรรมกิจเทวธรรมโม เจ้าอาวาสวัดอรุณศรีขึ้นเป็นองค์พิจารณาพร้อมสามเณรบวชหน้าไฟ ขอกราบนิมนต์ครับ
เอาวางวางวางไว้ เอาจับผ้าไว้ฝั่งหลวงตาพูดเอาจับจับ จับจับไว้จับไว้เฉยเออจับไว้ ฝั่งหลวงตาเอาจับลูกนิดน้อยจับ เออจับไว้เฉยลูกฝั่งหลวงตาลูก อานิจจวัตสังขารานุปาดาวายธรรมิโนอนุปาติตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโขสพเพสัตตามรันติจามาริงสุจามาริสเรตาเทวหังมาริสามินาทิเมตาสังสโย เอาไป
ไฟจิตก็ได้ หรือว่าจะได้รับก่อน ท่านดรทองกำพลศรีมณีพันธ์สมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารเขตสองเป็นตัวแทน และก็ถวายวัดอรุณรังสีพี่แดงเรียนเชิญครับ ท่านประธานรณยุทธพันธ์ปรีชาประธานชุมชน อรุณรังสีรับมอบจาก ขออานิสงส์นี้จงส่งดวงวิญญาณคุณแม่อรทัยสายโยธานะครับ ซึ่งเป็นเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเป็นตัวแทนมอบ เป็นตัวแทนคณะมุกดาหาร เออ ใจเย็นกันว่าย่ำหอนเนาะ พระราชทานเพลิงนะครับต่อไปนี้ก็จะได้ ท่านที่นั่งร่วมในพิธีไม่ต้องยืนนะครับ
หมายรับสั่งที่ สามเก้าเก้าเก้า สำนักพระราชวัง สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นางอรทัยสายโยธา เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดอรุณรังสี อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร วันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนางอรทัยสายโยธา เพื่อทราบติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพคุณยายอรทัยสายโยธา ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชน และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของคุณยายอรทัยสายโยธา ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพเจ้าผู้เป็นบุตรและหลานขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาทด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวสายโยธา
ที่คุณโดยนางสาววิชดาชัยภูผา เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปแขวงทางหลวงชนบทขอนแก่นผู้เป็นหลาน และในลำดับต่อไปเป็นการนำเรียนประวัติของคุณแม่อรทัยสายโยธาผู้วายชนให้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบพอสังเกตเพื่อเป็นเกียรติประวัติซึ่งทางเจ้าภาพได้มอบหมายให้ผมแสวงสบายใจเป็นผู้นำเรียนประวัติท่านคุณแม่อรทัยสายโยธาพอสังเกตประวัติของคุณแม่อรทัยสายโยธาท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เกิดที่อำเภอมุกดาหารจังหวัดนครพนมในสมัยนั้น ท่านเป็นบุตรของคุณตายอด อุโบลาและคุณยายอุ่นจันพิมพ์มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมดหกคนคือ หนึ่ง นายชวริตอุโบลานนท์ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว สอง นายเกื้อ อุโบลานนท์ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว สาม คุณแม่อรทัยสายโยธาเจ้าของประวัติผู้วายชน สี่ คุณแม่ไปริกาอุโบราปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้ว ห้า นายสว่างอุโบราปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้วและหกนางทิพมนจันทิม คุณแม่อรทัยสายโยธาท่านได้สมรสกับคุณพ่อสงัดสายโยธาซึ่งเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารชุดแรกซึ่งปัจจุบันคุณพ่อสงัดสายโยธาท่านก็ได้เสียชีวิตแล้วมีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสิบเอ็ดคนคือ หนึ่ง นายสุรเทพสายโยธา สอง นางทิพสุรียศราวาส สาม นายสุรชัยสายโยธา สี่ นางทิพสุดากุลสุข ห้า นางรุ่งทิวาชัยบุภา หก นางรุ่งทิพย์ประคองพันธ์ เจ็ด นางสุริวรรณบุตรชาติ แปด นางอุทัยวรรณสิงห์ดารา เก้า นายธนงศักดิ์สายโยธารับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น สิบ นางสุจีวรรณสายโยธาและ สิบเอ็ด นางกฤชกรพงษ์เรืองรองตำแหน่งผู้จัดการธนาคารไทยเครดิต มหาชนสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว ประวัติการทำงานและคุณงามความดีของคุณแม่อรทัยสายโยธาท่านเคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านอรุณรังสี ดำรงตำแหน่งสมาชิกอาสารักษาดินแดนหรือสอรดเป็นวิทยากรลูกเสือชาวบ้านจังหวัดมุกดาหารดำรงตำแหน่งประธานชุมชนอรุณรังสี ดำรงตำแหน่งประธานอสมชุมชนอรุณรังสี ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดมุกดาหารและได้รับตำแหน่งคุณแม่ดีเด่นสังกัดเทศบาลเมืองมุกดาหารและจังหวัดมุกดาหาร และเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณแม่อรทัยสายโยธาท่านก็ได้จากลูกๆจากหลานๆจากบุคคลอันเป็นที่รักไป ด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาลมุกดาหารสิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปีและหลังจากนั้นลูกหลานจะได้เคลื่อนศพของคุณแม่อรทัยสายโยธามาประกอบพิธีรดน้ำศพบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานสวดพระอภิธรรมที่วัดอรุณรังสีตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคมเป็นต้นมาและวันนี้มีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ในวันนี้ อันคุณงามความดีไม่มีศูนย์ช่วยเพิ่มพูนชี้ทางสว่างไสว วันนี้คนไม่เห็นไม่เป็นไรวันหนึ่งไซคงได้ประจักษ์ตาคุณแม่อรทัยสายโยธาสร้างความดีมีคนเห็นไม่จำเป็นต้องสืบหรือเสาะหาเพราะยึดมั่นทำความดีทุกเวลาแม้ชีวาจะจากฝากดีไว้ให้เทิดทูนขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลบุญคุณงามความดีของคุณแม่อรทัยสายโยธาได้บำเพ็ญมาตลอดในขณะที่ดำรงชีวิตอยู่นั้นจงเป็น พลวปัจจัยหนุนเอื้อให้ท่านได้รับอานิสงส์จากลูกหลานจากครอบครัว และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีในวันนี้เพื่อท่านจะได้ไปเสวยสถิตอุดมสุขในทิพยวิมานสุคติสถานในชั้นสัมปรายภพด้วยเทอญเพื่อ เป็นการส่งดวงวิญญาณคุณแม่อรทัยสายโยธาในโอกาสนี้ใครขออนุญาตกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปได้นั่งเจริญจิตภาวนาและเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยืนขึ้นหันหน้าไปทางที่ตั้งหีบศพบนจิตตฐานเพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณคุณแม่อรทัยสายโยธาในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์และ และในการพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดประธานในพิธีนั้นได้รับเมตตานุเคราะห์อย่างสูงยิ่งจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรวุฒิเจ้าคณะอำเภอเมืองมุกดาหารเจ้าวาดวัดศรีมงคลใต้พระอารามหลวงเมตตาเดินทางเป็นประธานสงฆ์และพิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุล ต่อไปหลังจากพระคุณเจ้าได้ การประกอบพิธีในวันนี้นะครับก็ได้เสร็จพิธีตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเหลือเฉพาะการประกอบพิธีวางดอกไม้จันทน์เชิญชุดที่สองเป็นชุดปกติขาวเลยครับเชิญครับ ชุดต่อไปก็เป็นชุดที่สามท่านผู้มีเกียรติในชุดต่อไปต่อจากชุดปกติขาวไว้ทุกนะครับเชิญเชิญเลยครับ ขึ้นวางดอกไม้จันทน์เคารพศพหลังจากนั้นก็จะได้มีการถ่ายภาพกราบขอบพระคุณ ทุกท่านด้วยความเคารพที่มาร่วมพิธีในวันนี้ในนามเจ้าภาพขอกราบขอบคุณทุกท่านงานวันนี้กราบขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสงสารกราบขอบคุณการหนุนส่งจนเสร็จการกราบขอบคุณทุกวันผ่านท่านช่วยเราขอกุศลผลบุญเป็นทุนสุขไร้ความทุกข์ไร้โรคาอย่าได้เหงา ตลอดกาลตลอดไปให้ยืดยาวแด่ทุกท่านที่ได้กล่าวชั่วกาลนานเชิญทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทน์เชิญเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอดีตประธานชุมชนหรือจะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งประธานชุมชนของเทศบาลเมืองมุกดาหารหรือลูกหลานที่อยู่ในชุมชนอดุลรังสีหรือท่านที่ใกล้ชิดรวมทั้งท่านผู้เกียรติวันนี้ขอบคุณ ท่านอัยการจังหวัดมุกดาหารขอบคุณไปยังทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารด้วยนะครับท่านสุวรรณีตั้งปณิธนนท์ซึ่งได้มอบหมายให้กับท่านดาบตำรวจวิเชียรพรหมจันทร์รองนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเกียรติเดินทางเป็นประธานแทนเนื่องจากว่าท่านติดภารกิจอยู่ที่วัดป่าศิลาวิเวกขอบคุณท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านสทกำพลศรีมณีพันธ์สทอนิวัฒน์อินทรัตน์สทเกรียงไกรไหลหลังนะครับ ขอบคุณไปยังทางเพื่อนๆของคุณชันชัยศรีดารานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณลำพรไม่ว่าจะเป็นท่านนายกสมาคมสื่อสารมวลชนไทยอินโดจีนมุกดาหารนะครับคุณอัครรัตน์ทองจันทร์ นะครับหรือจะ สมคิดทองจันทร์นะครับคุณอัครรัตน์รัตนจันทร์นะครับที่เป็นนายกสมาคมสื่อสารมวลชนไทยอินโดจีนจังหวัดมุกดาหาร นะครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อสารมวลชนไทยอินโดจีนซึ่งเมื่อวานก็เป็นวันผู้สื่อข่าว นะครับ ท่านอัครรัตน์รัตนจันทร์อดีตสสรจังหวัดมุกดาหารด้วย ท่านอาจารย์รัชนี ภูผาคมด้วยนะครับ ท่านหัวหน้าเปิ้ลท่านผอศักดิ์ศรีศรีนอกจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านผอนักเร่ ท่านหัวหน้ากิตติมาเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับทั้งหมดขอบคุณด้วยความเคารพ เมื่อแรกนะครับที่มีการตั้งกองทุนเด้ออยู่ในศาลาการประเรียน นะครับแต่ที่มีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เสร็จจากนั้นพรุ่งนี้เช้าก็จะมีการ ทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์และก็ถวายกองเพลิงถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี ขอบคุณไปยังทางสมาคมสื่อมวลชนไทยมุกอินโดจีนที่เนวิท นะครับ ขอบคุณจากทางทีมงานท่านผู้อำนวยการท่านผู้บริหารเทศบาลเมืองมุกดาหาร นะครับทุกกองทุกฝ่ายนะครับเนื่องจากว่าลูกหลานทางคุณแม่ อรทัยสายโยธานั้นก็ รับราชการก็ดีหรือว่าปฏิบัติงานอยู่ที่เทศบาลเมืองมุกดาหารก็หลายท่านนะครับคณะกรรมการชุมชน ที่อยู่ในชุมชนอรุณรังสีอสม นะครับขอบคุณทางพี่แดงท่านประธานชุมชนอสมขอบคุณทางคุณราทางขมล รัฐมน รานี
อย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่าขอโทษนะ ดูดีกว่า อยากได้สวยๆนะช้าๆช้าๆวางช้าๆอืม แมน slow slow โอ้นิ่งนิ่งไว้ถอยไปนิ่งนะให้สีไทยนะเอา ไปแล้ว
ช้าช้าช้าแต่ว่าสุขุมวิทเนี่ยนะคืออะไร
อืม หนึ่งสอง สามสองหนึ่ง ปากกาโทรศัพท์
มันเป็นแทงชิ้นน้ำตาล เข้านะ การอะไร ก็จะออกไปแล้ว